สำหรับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้านเติมเงินเกม mir โฟร์ Over Top Up นะครับ ตอนนี้ทางร้านเนี่ยรับเติมทุกแพ็คของเกม mir โฟร์ เลยนะ หากใครกลัวติดปัญหาด้านการเติมเงินนะครับ สามารถสอบถามไปที่ทาง Over Top Up ได้ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้บริการเขาอยู่นะ บอกเลยว่าประทับใจมากๆ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ สวัสดีชาว mir โฟร์ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะ ไหนใครได้ป้ายอัญเชิญบอสบ้างแล้วครับ วันนี้ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย อันนี้นะครับ นี่นี่ป้ายตัวนี้ ผมยังไม่รู้นะว่ามันเอาไปใช้ตรงไหน แต่ว่าหลังจากคลิกดูแล้วมันบอกว่าอยู่ที่เหมืองร้างชั้นสองนะครับ ไม่รู้ว่าบอสจะโหดแค่ไหน ถ้าสังเกตในรูปของป้ายนะครับ มันเป็นคือดวงตามังกร แสดงว่าน่าจะเอาไว้ใช้ตีอ่าอะไรนะอ่าไม่ใช่อาวุธรองสิ ต่างหูนะครับ เดี๋ยวเราลองไปส่องกันดูที่เหมืองร้างชั้นสอง ผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ทีนี้เมื่อวานนี้มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าให้แนะนำในส่วนของแพ็กเกจเติมเงินให้หน่อย เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีแพ็กเกจเติมทองรายวันเข้ามา แล้วแพ็กเกจไหนคุ้มนะครับ ผมเข้าไปส่องเมื่อตะกี้เลย แล้วปรากฏว่าเห็นทางเกมเนี่ยได้เพิ่มแพ็คใหม่เข้ามาแล้วท่านผู้ชม มันไม่ได้เข้ามาตั้งแต่วันแรกนะ มันเพิ่งเข้ามา ถ้าเปิดเข้ามาเนี่ยครับแพ็คจำกัดเวลาเนี่ย ผมเพิ่งเติมแพ็คนี้ไป ผมมองว่ามันคุ้มนะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าได้ทองแบบสองเท่า สองเด้งนั่นเอง ถึงแม้มันจะไม่คุ้มเท่าแพ็กเกจเติมทองรายวันก็ตามนะครับ แต่มันก็โอเคนะ เติมครั้งเดียวนะครับ แค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ยังได้ลุ้นทองอีก เท่าไหร่เนี่ย สี่ร้อยทองนะครับ แล้วก็อีกแพ็คหนึ่งที่มันเพิ่งเพิ่มเข้ามาเลยนะครับ ท่านผู้ชม ผมเพิ่งเติมไปเมื่อกี้เอง อ้าว แสดงว่ามันไม่โชว์ใน พี ซี นะครับ เวอร์ชัน พี ซี ไม่โชว์ แต่ว่าในโทรศัพท์มามี มันเป็นแพ็กเกจที่จำกัดการเติมแค่ครั้งเดียว เดี๋ยวผมเอารูปในโทรศัพท์ให้ดูแล้วกันนะครับ เนี่ยมันจะเป็นแพ็กเกจเนี้ย คือกดเติมไปครั้งหนึ่งมันจะเริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท มันจะได้ทองสองเท่า แล้วพอเราเติมเสร็จใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นเป็นแพ็กเกจถัดไป ก็จะเป็นทองสองเท่าเหมือนกัน แต่ว่าเป็น แปดเก้าเก้า คือดีนะ แพ็กเกจนี้นะครับ ซื้อได้แค่ครั้งเดียวนะ ใครมีนะครับ เติมไว้เลย สองเก้าเก้า แจ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบอสมันอยู่ที่ไหนนะ ที่เหมืองลับนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอสุ่มกาชาแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้สุ่มเลย ใครมีปัญหากดดูโฆษณาไม่ได้บ้างครับในโทรศัพท์ มันขึ้นว่าเกิดข้อผิดพลาดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มีใครเป็นไหม ผมดูไม่ได้มาตั้งแต่ เมื่อเช้าแล้วมั้ง นะครับ อยากโชคดีแบบว่าเปิดตรงนี้เราได้สัตว์แดงบ้างจังเลยนะครับยังไม่มีโมเมนต์นั้นเลย <laughs> เขียวตลอดนะครับวันไหนก็เขียว อ้าว เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย <laughs> มาได้ไง เอา เอารับลุ้นเลยนะหนึ่งสองสามเอ็ดอือ โอ้ย พอเถอะ ไม่ต้องมาก็ได้ บ่อยละ อืม โหมดอ้วนนะมาทุก อี พี เลย ที่ทำอ่าทำคลิปเปิดสุ่มกาชาเนี่ยมาทุก อี พี จริงๆนะ อ๋อตอนนี้ผมมาสร้างแคลนเองแล้วนะครับ ตอนนี้ผมต้องการอาวุโสของแคลนมาช่วยพัฒนาเทคนิคของแคลนใครสนใจมาร่วมที่เซิร์ฟเวอร์ สี่สิบสาม ทักหาผมนะครับมาได้เลย สำหรับกฎกติกาในการเข้าแคลนไม่มีอะไรครับอยู่กันแบบสบายๆชิวๆที่นี่เพิ่งจะกลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับอยากมา อยากมาฟาร์มอยากมาเก็บเลเวลมาได้เลยนะครับรับรองว่าพัฒนาไปอย่างไวแน่นอน โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่เหมืองลับนะครับ มันบอกว่าเหมืองร้างนะไม่ใช่เหมืองลับเหมืองร้างชั้นสองนะครับ ถ้าเรากดดูนี่ไงมีจุดเกิดปีศาจนะครับ เฮ้ยยะแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะยากไหมนะ ลองไปดูกันนะครับถ้าเป็นป้ายเขียวผมว่าไม่น่าจะยากเกินไปนะ มีใครไปลองบ้างแล้วหรือยัง นี่ครับอยู่ตรงนี้เอง เฮ้ยแต่ว่า จะมีคนแย่งเราได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวผมลองเชิญก่อนนะครับ อึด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  ยังไง นี่เฮ้ย เฮ้ย อันนี้คือ ยังไงเนี่ย คุณต้องมีป้ายผู้ถูกทอดเอา คุณต้องมีป้าย แห่งกองทัพทมิฬเพื่ออัญเชิญ เอาแล้วป้ายนี้ใช้ไม่ได้เหรอครับหรือว่ายังไงปป้ายหาจากไหนอะ เอานี่ไงออกมาแล้วนะครับ <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ไม่เห็นน่ะนี่ไงตัวนี้แหละครับท่านผู้ชม สามแสน โอ้โห โอเคอยู่นะไม่ถือว่ายากจนเกินไปนะครับ เออ เฮ้ยมันยากอยู่นะครับท่านผู้ชม มันไม่ใช่ว่าจะง่ายๆนะเนี่ย อือ ไอ้ยะ ไอ้ยะนั่นตายไปแล้วหนึ่งคน <laughs> อยากเข้ามาแจมดีนัก ไอ้ยะ <laughs> ยากอยู่นะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าเราเลเวลสูงก็ไม่น่าจะมีปัญหานะพอได้อยู่นะครับ พอฟัดพอเหวี่ยง แต่ว่าถ้ามีคนมาแจมเนี่ยเขาเราจะได้ของไหมอ่ะ อันนี้ผมไม่รู้นะ เนี่ยครับเราก็ลองตีไปจนจบก่อนแล้วกันเอาตายไปอีกหนึ่ง <laughs> วู้ ยะ ยากอยู่นะครับ เมื่อกี้สังเวยไปสองศพละ เออ เย้า ได้อะไรครับทีนี้ อ๋อได้หีบนี่ไงหีบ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  เราก็ใส่เซตอันนี้ก่อนนะครับเซต drop วิ drop ตั้งสามหีบแน่ อันนั้น อันนั้นคนคนนี้ผมจำได้นะครับที่ช่วยผมเอาม้าไฟเนี่ย เฮ้ยของที่ได้ก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับท่านผู้ชม แต่ว่ามันมีโอกาส drop ในส่วนของที่เอามาตีต่างหู นะครับแต่ว่าไม่ drop เลยอ่ะ อุ้ยมาแล้วนะครับหนีก่อน <laughs> ไม่ drop นะครับท่านผู้ชม ค่อนข้างจะ drop ยากเลยทีเดียว แสดงว่านี่แหละครับ เราก็มาที่จุดกำเนิดปีศาจนี่แหละ ถ้าเราได้ป้ายมานะ เราก็อ่านดูว่ามันเป็นปีศาจชนิดไหนนะครับ มันจะมีบอกอยู่ชื่อบอส แล้วเราก็ warp มานั่นเอง มันก็จะมีโอกาส drop ในส่วนของอุปกรณ์ที่มาใช้ตีอาวุธรองกับต่างหูนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย